สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ ลาป่วยการเมืองอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะมา วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับก็ก่อนจะเข้าข่าวการเมืองนะครับผมขอ แสดงความยินดีกับ คนไทยทุกคนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ นะครับเรามีกีฬานะครับชิงแชมป์เอเชียนะครับอยู่หนึ่งชนิดกีฬานะครับนั่นก็คือวอลเลย์บอลนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเองนะก็ ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับวอลเลย์บอลนะครับ ทีมชายนะครับทีมชิงชิงแชมป์เอเชียนะครับวันนี้เราพบกับทาง อุซเบกิสถานนะครับก็ชนะไปสามเซตรวดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราเจอกับเมื่อช่วงวันเสาร์นะเราเจอกับญี่ปุ่นก็ ค่อนข้างสู้ได้ดีนะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นตอนนี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นใน top ห้าของโลกละนะครับก็ได้อันดับสามของ วี เอ็น แอล มานะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเป็นเป็นทีมที่มีค่อนข้างมีอนาคตนะครับแล้วก็ เป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยนะตอนนี้นะครับ ทั้งทีมเวิร์กทั้ง basic ทุกอย่างนะครับรวมถึงความเหนียวของเขานะ ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่คิดว่าทีมไทยเราจะสู้ได้ขนาดนั้นนะครับกับญี่ปุ่นคะแนนก็ไม่ได้ห่างมากนะครับซึ่ง ไม่ได้เห็นนานละนะครับกับ นักกีฬานะครับของไทยเราโดยเฉพาะนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยว่าดูดีมีอนาคตมากๆนะครับและยิ่งวันนี้เจอกับ ทีมอุซเบกิสถานเนี่ยโอ้โหสกอร์ค่อนข้างที่จะห่างเนาะ ก็ถือว่ามีอนาคตมากๆน่าเชียร์มากๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆ ไปติดตามและเชียร์กันได้นะก็น่าจะยังมีอีกหลายแมตช์นะครับสำหรับวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ลองพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ค่ะอ่านะครับก็ pop up ขึ้นมาละนะครับ ข่าวการเมืองนะครับ โอเค ก็วันนี้จะลองเข้าไปในเนี่ย พี พี ที วี ดูนะครับในเว็บไซต์ พี พี ที วี การเมือง อันนี้เลยนะครับอันนี้เลยคือจริงๆผมผมผมดูมาบ้างแล้วแหละนะครับผมอ่านมาบ้างแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังบวกบวกกับ อาจจะลองใส่ การวิเคราะห์ของตัวเองดูนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสี่ สี่หัวข้อใหญ่ๆนะครับวันนี้มาดูหัวข้อใหญ่แรกกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้ขึ้นเป็นท็อปเลยนะฮะ ของ พี พี ที วี เว็บไซต์ข่าวการเมือง นะครับบอกว่า พรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสองนะครับก็ให้ลองทุกๆคนนะครับลองจับตาสามอีเวนต์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องของการเมืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค นะครับก็ อันดับแรกนะก็คือพรุ่งนี้แน่นอนนะครับตาม กำหนดการของ ประธานสภาพรุ่งนี้เราจะ เริ่มนะครับเนี่ยครับเริ่มมีการโหวตนายกนะครับก็แน่นอนเป็นไม้ต่อของพรรคเพื่อไทยที่กำลังฟอร์มทีมอยู่นะครับโดยเขาจะส่งนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกนะครับ เป็นแคนดิเดตนายกนะครับก็ต้องดูว่าจะผ่านด่านสสและก็สวหรือเปล่านะครับก็ถ้าได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ ก็ สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับโดยมีสิบเอ็ดพรรคนะครับที่ สิบเอ็ดพรรคที่แน่นอนว่าตอนนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากหน้าข่าวนะครับว่า จะ ร่วมด้วยช่วยกันโหวตนะครับแน่นอนว่ามีการดีล หรือมีการตกลงเรื่องกระทรวงกระทรวงเรียบร้อยแล้วนะครับภายในเนาะแต่ว่าหน้าสื่อเขาก็ยังไม่ไม่ไม่ประกาศออกมานะ ก็แน่นอนว่าในสิบเอ็ดพรรคร่วมเนี่ยนะครับก็จะมีสองลุงนะครับพรรคสองลุงก็คือพลังประชารัฐนะฮะ แล้วก็รวมไทยสร้างชาตินะครับ ก็ส่วนดีทงดีเทลเนี่ยคือคือในเรื่องของ เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่ขอพูดถึงแล้วนะครับหน้าวันนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ คลิปของผมย้อนหลังได้ว่าผมเคยวิเคราะห์ยังไงไว้กันบ้างนะครับ ก็ นี่คือ นี่คือเหตุเหตุการณ์แรกนะครับที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะครับเป็นช่วงเวลาลงเห็นชอบเนี่ยก็จะประมาณสามโมงถึงห้าโมงครึ่ง นะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่สองนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่สองเนี่ยก็จริงๆน่าจะเกิดก่อนด้วยนะ เกิด เพราะว่าณตอนนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยทางคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยยังอยู่สิงคโปร์ละ ก็ ประกาศใหญ่แล้วก็แถมคุณทักษิณเองก็โพสต์ด้วยนะฮะว่าจะเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดนะแผ่นดินเกิดนะครับก็คือพรุ่งนี้กำหนดการคือพรุ่งนี้ตามที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ประมาณเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับที่สนามบินดอนเมือง ซึ่งจริงๆก็เป็นการกลับ บ้านในรอบสิบห้าปีถ้าสำเร็จจริงๆนะกลับบ้านในสำเร็จจริงๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยประกาศว่าจะกลับบ้านมาประมาณยี่สิบกว่าครั้งละนะครับ อันนี้คือก็ต้องรอดูนะครับแต่จริงๆผมเมื่อช่วงเที่ยงๆนะผมเห็น คุณ คุณเนวินชิดชอบนะครับเห็นไปป้วนเปี้ยนอยู่แถว สนามบินดอนเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นนะครับเขาเรียกว่าต้อนรับทางคุณทักษิณกลับบ้านหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เราไม่รู้นะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่สามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็หลายหลายคนอาจจะลืมไปละอันนี้ถ้าไม่เตือนความจำเนี่ยจริงๆผมก็ลืมไปบ้างเลยนะ นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่กรณีที่ศาลฎีกานะครับในแผนกของคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการนัดฟังคำพิพากษานะครับชั้นอุทธรณ์ละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็น่าจะมีการเคยเคยมีการยื่นมาแล้วรอบหนึ่ง นะครับโดยปปชเนี่ยจะเป็นโจทยื่นยื่นฟ้องใน สุเทพเทือกสุบรรณ กับพรรคพวกรวมอีกประมาณหกคนซึ่งเป็นจำเลยนะครับ ก็กล่าวหาร่วมกันกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการในการจัด นะครับจ้างโครงการก่อสร้างโรงพัก ประมาณสามร้อยเก้าสิบหกแห่งนะ ก็คือจะ นัดฟังคำพิพากษาประมาณ สิบโมง สิบโมงนะครับ ก็จริงๆก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่า อย่างที่บอกว่าในชั้นศาลของ อ่าในชั้นศาลของฎีกาเนี่ยแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมีคำพิพากษายกฟ้องไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับแต่ก็มีการยื่นอุทธรณ์นะครับไปที่ คณะองค์ไปที่องค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์ของศาลฎีกาซึ่งจะมีคำวินิจฉัย นัดฟังนั่นแหละครับก็คือเป็นพรุ่งนี้นั่นเองเนาะ ก็อันนี้เป็นข่าวหน้าข่าวออกมาประมาณสาม หัวข้อข่าวใหญ่ๆเนาะ ก็ สำหรับคุณเศรษฐานะเรื่องแรกนะครับสำหรับคุณเศรษฐาเนี่ย ก็รู้สึกว่า จะมี จุดด่างพร้อยนิดหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ลองไปพิจารณาดูในกรณีที่ทางคุณคุณชูวิทย์เนี่ยเขาพยายามจะแฉนะมีโครงการก็แคมเปญแฉเพื่อชาติเนี่ยไม่รู้จะกระทบมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าก็จะมีสวบางคนนะครับที่ชอบออกมาในหน้าสื่อต่างๆให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ย เขาก็จะพยายาม บอกว่าไม่ชัวร์ว่าสวนะครับจะมีสวจะมีการโหวต นายก ให้กับทางคุณเศรษฐาทั้งหมดเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นคำถามเนาะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากทางคุณชูวิทย์หรือเปล่าที่มีการแฉเพื่อชาติอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนกรณีที่สองคุณทักษิณเนี่ยก็อันนี้นะครับหลายคนต้องเข้าใจเนาะ ก็ต้องถ้าจะเท้าความเนี่ยก็ย้อนกลับไปถึงนู่นเลยนะครับสมัยที่ มีการรัฐประหารใหม่ๆในยุคสมัยที่ เลือกตั้งครั้งที่สอง ไม่ใช่เลือกตั้งครั้งที่สองสินะครับ ตั้งแต่ทาง พันธมิตรเนาะพันธมิตรได้มีการชุมนุมนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็คุณทักษิณก็น่าจะไม่เคยไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเลยจนล่วงเลยมาสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็มีแคมเปญเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยอีกก็ไม่ได้กลับอีกคุณยิ่งลักษณ์ก็ โดนรัฐประหารไปในตัวด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์จริงมาในในใน ใน ยูทูบ ยูทูบ หรือในโซเชียลต่างๆเนี่ยคาดว่า มีการสรุปการเดินการสรุปของเรื่องราวของคุณทักษิณมาก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วแหละนะครับแต่ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับก็เหมือนเป็นการมา รีมายว่าเอ้ยพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้น นะครับส่วนของคุณสุเทพก็ประมาณนี้นะครับก็เขามีคดีในเรื่องของ ทุจริตโครงการก่อสร้างโรงพักอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ตามที่ได้เรียนไปนะครับ อันนี้ก็เป็น หัวข้อแรกนะสำหรับวันนี้เนี่ย นะครับที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ได้ฟังกันคิดเห็นกันยังไงนะเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันมาดูนะครับสำหรับ อ่าเนี่ยสามอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสอง นะครับสิงหาคมนะ โอเคนะครับเรื่องที่สองอันนี้อยากจะเล่าอันนี้มากกว่า เนาะ อยากจะเล่า ข่าวนี้มากกว่าก็คือ การประกาศยุติบทบาทนะครับของ ณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับหลังจากเพื่อไทยเนี่ยมีการจับมือกับสองพรรคลุงนะครับที่เคยพูดก่อนการเลือกตั้งช่วงหาเสียงว่าจะไม่มีทางร่วมอย่างเด็ดขาดนะครับ แล้ว ใครไปดูในเรื่องของ history หรือว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์ของ คนสู้นะครับ คนสู้ คนมีการเคลื่อนไหวด้านการการเมืองอย่างเช่น แสดงอย่างเงี้ยนะครับเขาเสียเลือดเสียเนื้ออะไรไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ร่วมเคียงเคียงบ่าเคียงไหลกับบุคคลเหล่านั้นนะครับก็คือหนึ่งในนั้นก็คือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับ ก็คุณณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็ ประกาศนะว่า จะยุติ บทบาทนะครับ ก็ ยุติบทบาทจากเพื่อไทยละนะครับ ซึ่ง แก คือปกติแกแกเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเนาะคือตอนนี้ก็คือขอยุติบทบาทบทบาทอันนี้ไปละก็คือแกมองว่าแกไม่เห็นด้วยนะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยตระบัดสัตย์นะครับพูดอย่างทำอย่าง จนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้นะครับต้องไป ร่วมกับพรรคสองลุงนะครับ ก็จริงๆการที่แกจะออกมายุติบทบาทเนี่ยแกก็ได้มีการแจ้งคุณทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์ไปแล้วนะครับ รวมถึงบุคคลอื่นๆในพรรคเนาะ ซึ่ง แน่นอนว่าการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงเนี่ยแกก็จะยังคงทำต่อไปนะครับสำหรับคุณณัฐวุฒินะ ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับผมผมผมชอบข่าวนี้นะเพราะว่า อย่างน้อยๆนะครับ คือ เมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยอุดมการณ์ หรือว่ามติ ของพรรคที่เราอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนไป แต่เรายังคงยึดมั่นในหลักการของเราเนี่ยผมว่าบางทีมันไปด้วยกันยาก ก็คงต้องออกมานะครับก็คงต้องออกมาและการออกมาในลักษณะแบบนี้ผมว่ามีเกียรติ นะครับออกมาโดยที่เราบางทีเราจะไม่ได้ให้ร้ายนะครับให้ร้ายกับใครนะครับออกมาแบบนี้เป็นลูกผู้ชายนะครับถือว่า ปลายทางหรือว่า โกเป้าหมายของพรรคกับเราน่าจะไม่เหมือนกันหลักการไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราออกมาเพื่อความสบายใจดีกว่านะครับถือเป็นการรับผิดชอบอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับกับสิ่งที่เคยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้พรรคเพื่อไทยในการหาเสียงนะครับและเวลาการปราศัยหรืออะไรแต่ละครั้งของคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีทั้ง action มีทั้ง การ มิติของการ มิติของการหาเสียงค่อนข้างจะน่าฟังนะครับ ก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปไปไล่ดูนะครับ โอเคนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าเป็นของคุณหมอชลน่านนะครับขอคุณหมอเนี่ยแก จริงๆก็หลายคนเนาะตั้งแต่มีการร่วมกันของสองพรรคลุงนะครับ ร่วมกับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็หลายคนก็พยายามถามหาเมื่อส่วนตอนนี้จนกลายกลายเป็นมีมมีมในในในโซเชียลมีเดียว่ามีรูปขึ้นคุณ หน้าหน้าของคุณหมอแล้วก็ถามว่ากี่โมง <laughs> ความหมายก็คือกี่โมงที่แกจะประกาศลาออกนะครับเพราะว่าแกได้เคยให้คำมั่นไว้ว่า ถ้าเกิดร่วมกับเผด็จการกลุ่มสืบทอดอำนาจเดิมเนี่ยเช่นพรรคลุงเนี่ย แกหัวหน้าในฐานะหัวหน้าพรรคนะก็จะขอลาออกอะไรเงี้ยนะครับโดยเป็นการรับผิดชอบก็ล่าสุดมีเคลื่อนไหวแล้วนะครับก็จริงสื่อมวลชนเขาก็ถามว่าจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือเปล่ารวมถึงสสเงี้ยแกก็บอกว่า จะรับผิดชอบในสิ่งที่เคยประกาศไว้นะครับหมายความว่าแกจะลาออกนั่นแสดงว่าก็น่าจะจริงแต่ตอนนี้ก็คือ อ่า เหมือนกับว่าจะขอ จะขอทำภารกิจเนาะ ภารกิจที่เคยให้ไว้ก่อน นะครับก็คือพยายามจัดตั้ง รัฐบาลให้สำเร็จก่อนแล้วนะครับ ในวันเสนอชื่อคณะรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตนก็จะประกาศลาออกทันทีนะครับ ทีนี้นักข่าวก็ยังถามเนาะว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่า นอกจากจะลาออกจากหัวหน้าพรรคหรือว่า และตำแหน่งสสด้วยหรือไม่เนี่ยก็ หมอก็บอกว่าก็ประกาศยังไงไว้ก็จะรับผิดชอบสิ่งนั้นจริงๆแกอันนี้คือมันคลุมเครือเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขามองว่า เขามองว่า ลาออกจากหัวหน้าพรรค แล้วนะครับก็ต้องลาออกจากสสด้วยอันนี้ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่สุดนะฮะ แต่อันเนี้ยผมขอสันนิษฐานแล้วก็เดาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะลาออกจากแค่หัวหน้าพรรคนะสสน่าจะไม่ได้ลาออกนะครับผมคิดว่าแบบนั้นแต่ความหมายมันต่างกันนะเพื่อนๆนะครับความหมายมันต่างกันเพราะฉะนั้นต้องลองไปดูดีๆนะครับ หรือบางทีบางคนอาจจะลองกลับไปย้อนดูคลิปตอนที่มีการดีบงดีเบตอะไรเงี้ยนะครับของคุณหมอได้นะ ก็ลองดูนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะอันนี้ถือว่าจริงๆเป็นน่าสนใจในส่วนของสีสันมากกว่า เพราะว่า อ่า คือมันก็จะมาซึ่งคำว่าอะไรนะ พูดอย่างทำอย่างอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะเป็นการตบัดสัตย์กับต่อตัวเองต่อคำพูดตัวเองหรือเปล่าก็ต้องคอยดูนะครับสำหรับหมอชลน่านนะครับ โอเคนะครับจริงหลักๆมันมีประมาณนี้นะวันนี้ครับไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะข่าว ก็ อ่าก็ในเรื่องก็จะมีแค่ที่เป็น ทักษิณกลับไทยหรืออะไรเงี้ย อ๋ออันนี้ไปดูไปดูอีกอันหนึ่งเนาะก็คือไปดู อ่า รายชื่อสามร้อยสิบสี่สสที่เป็นนั่งร้านให้กับรัฐบาลเพื่อไทย หรือว่าสิบเอ็ดพรรคการเมืองจริงๆจะไล่ชื่อทั้งหมดคงไม่ไหวอะนะครับเอาแค่ชื่อพรรคที่อัปเดตแล้วกันถือเป็นงานอัปเดตนะเพื่อนๆว่ามีสิบเอ็ดพรรคเนี่ยมีมี มีพรรคอะไรบ้างนะครับที่หน้าตอนนี้นะครับณวันนี้หน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก่อนที่จะมีการโหวตพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีพรรคเพื่อไทยนะครับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาตินะครับประชาชาติ ชาติไทยพัฒนานะครับ ชาติพัฒนากล้านะครับ เพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยนะครับพลังสังคมใหม่แล้วก็พรรคท้องที่ไทยนะครับอันนี้นะครับก็รวมแล้วได้สามร้อยสิบสี่เสียงนะครับก็ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะก็ขาดอีกไม่กี่เสียงนะครับ ประมาณหกสิบกว่าเสียงก็ น่าจะ สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับอันนี้หมายรวมถึงสสด้วยไอ้สวด้วยนะฮะ จริงจะให้ไล่ว่ามีใครบ้างก็โอ้ไล่ไม่ไหวนะครับเยอะค่อนข้างจะเยอะ แต่ที่น่าแปลกใจนะครับ ที่น่าแปลกใจคือไม่มี ไม่มีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสิ ไม่รู้ว่าณตอนนี้เขามี อ่าเขาเรียกว่าเขามีมติของพรรคยังไงบ้างแล้วเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็คือไม่ได้ตามจริงๆนะเพื่อนๆว่าอย่างมีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคหรือว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่หรือยังเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามจริงๆนะ ไม่รู้ยังไงนะครับแต่ก็มีเสียงแว่วๆว่าเอ้ยบางส่วนก็จะยังไม่โหวตให้ นะครับโดยเฉพาะ รุ่นใหญ่ สี่ห้ารุ่นใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์นะก็มองว่าจะไม่โหวตให้ นะครับ แต่ทีนี้ก็ไม่ชัวร์เพราะว่า พรรคนี้นะส่วนใหญ่ก็จะคุมลูกพรรคไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับก็จะไม่รู้ว่าเป็นเกม คำพูดที่เชื่อถือไม่ได้หรือว่าคุมสสในพรรคไม่ได้หรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเอาจริงๆคือเชื่ออะไรได้ยากนะสำหรับประชาธิปัตย์ก็ต้องคอยดูกันต่อไปเนาะ ต่อให้มีมติออกมาแล้วเผลอๆอาจจะโหวตสวนอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ฮะนะฮะก็นี่นี่ที่ที่รายงานไปเมื่อกี้นะครับที่พูดไปเมื่อกี้ในเรื่องของสวเสียงแตกอะไรเงี้ยก็เขามองว่าส่วนหนึ่งนะครับก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะมาจากนะครับคุณชูวิทย์หรือเปล่า ที่มีการเหมือนแบบ มาให้ข้อมูลทางด้านการ ทุจริตอะไรต่างๆของคุณเศรษฐาทวีสินทำให้ ทางสวเองอาจจะเป็น ข้ออ้าง ว่าคุณสมบัติอาจจะยังไม่เหมาะสมในการที่จะนั่งเป็น นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอะไรเงี้ยนะ ก็เนี่ยก็มีเสียงแตกออกมานะครับ เนาะอันนี้คือสวเนาะสว ก็สวก็หน้าเดิมๆนะเพื่อนๆหน้าเดิมๆไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมี หน้าใหม่สวหน้าใหม่ที่มาพูดเรื่องการ โหวตนายกนะครับว่ามีมีมติโหวตพร้อมกันหรือไม่โหวตเลยหรือแล้วแต่อะไรเงี้ยก็ น่าจะประมาณนี้นะครับก็เนี่ยจะเห็นว่าหน้าเดิมๆที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนาะ โอเคครับเพื่อนๆก็จริงๆวันนี้นะ ในเว็บไซต์ของ พี พี ที วี เพื่อนๆลองเข้าไปดูเนาะลองเข้าไปดูก็มีหลาย มีหลายหัวข้อข่าวนะที่น่าสนใจแต่ว่าผมเอาหลักๆไว้กัน นะหลักๆที่อยากให้เพื่อนๆมาดูนะครับมาดู ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย อืม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็พรุ่งนี้น่าจะ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้บทสรุปใหญ่ๆหลายๆเรื่องนะครับ ก็ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับตามไทม์ไลน์ที่ที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันประมาณนี้นะครับอัปเดตให้ฟังกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันได้เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาป่วยการเมืองก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ สวัสดีทุกๆท่านครับ